ก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Identity V นะครับ ก็วันนี้เราจะพาน้อง จิตของเรานะครับ ไปลง 8 vs 2 นะครับ ก็ หลังจากที่ นางเปิดขายให้ซื้อแล้วนะครับ ก็ ซึ่งผมก็ไม่ต้องซื้อเนาะ <laughs> พอดีดวงดีเปิดได้ครับ ก็ขอโทษนะครับที่แบบ หายไปนานนะครับ ไม่ขี้เกียจทำคลิปแบบมีเสียงนะครับ มัน นั่นแหละนะครับ ก็มาเล่นกันสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็น่าจะรู้ถึงความสามารถของเขากันแล้วเนาะ ก็ นั่นแหละครับ ก็คือต้องไปจ้องหน้าฮันก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถวาดรูปได้เนาะ เพราะว่า เราต้องดูโครงคิ้วหน้าเขาก่อนเนาะ ก็ สำหรับ skin ทองนะครับ สำหรับตัวผมเนี่ย ผมคิดว่ามันสวยนะครับ ก็ดู แบบไม่เวอร์เกิน ไม่ดูแบบไม่ แมรี่ โอเค ดูแบบไม่น้อยเกินไปเนาะ ก็แบบคิดอยู่นานเหมือนกันนะ ตัวละครนี้นะ เพราะว่า ยังไม่แน่ใจนะว่านางเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ แต่สุดท้ายก็เป็นผู้ชายเนาะ ก็ คือการที่คิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ มันมีหลายสาเหตุมากนะครับ แล้วก็ปิงด้วยนะครับ คือหนึ่งเลยนะครับ คือ skin ทองนางเนี่ย คือข้างหลังเนี่ยมัน แหวกนะครับ ก็คือมันคงไม่มีผู้ชายคนไหนใส่แบบนี้เนาะ อย่างที่สองนะครับ ก็คือเวลาใช้ท่าทางเนี่ย เวลามันมีเสียงเนี่ย เสียงเขาเหมือนผู้หญิงมากกว่าเนาะ แต่ทุกคนก็บอกว่าเป็นผู้ชายนะ ก็ผู้ชายก็ผู้ชายนะครับ ก็เพราะว่า ตามหลักสตอรี่เขาเป็นผู้ชายเนาะ ก็อาจจะเป็นผู้ชายแบบสายแบบ อ่อนๆหวานๆนะครับ แบบไม่ได้เข้มแบบเท่นะ แต่จะเป็นผู้ชายแบบ อ่อนๆหวานๆแบบดูมีเสน่ห์นะครับ โอเค โอเค อีกคนนึงเป็นแมงมุมเนาะ แล้วเหมือนไม่เห็นผมด้วยนะ อ๋อ เขาไปไล่ อ๋อ ไล่ลูก้าอยู่ข้างบน นั่นลูก้าใช่ไหม ก็ช่วงนี้พายุเข้านะที่นี่เนาะ ก็ <laughs> อาจจะปิงหน่อยนะ มัน พายุแบบ เลข8นะครับ คือถ้าเอาไปเล่นมันก็ skin เท่นะครับ สวยดีเนาะ ก็ไม่รู้จะเรียกไงนะครับ ก็ ผู้ชายก็ผู้ชายนะครับ ไม่อยากขัดนะครับ เดี๋ยวจะโดนด่านะ <laughs> ส่วนตัวผมมันเหมือนผู้หญิงครับ ก็เลยครับ ก็ ตั้งชื่อเขาว่าน้องจิตนะครับ ผมเรียกส่วนตัวผมนะครับ แล้วแต่ทุกคนจะเรียกยังไง ผมเรียกน้องจิตนะครับ เหมือนคนโรคจิตนะน้องจิต เอาแล้วเดี๋ยวเหมือนลูก้าอยู่ข้างล่างนะ โอเคกระโดดลงมาละ อ้าว เดี๋ยว เอานี่อยู่นี่ โอเค โอ้มัวแต่ปั่นมาตอนไหนเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะไล่ลูก้าแหละนะก็ แต่เรากระเดะเดินตามเขามาเองเนาะบอกให้อ่ะ <laughs> ขอโทษ โอเคเดี๋ยวเราวาดรูปนะอันนี้เราวาดรูปแมงมุมปีศาจแล้วก็เวลาเราเล่น82เนี่ยมันจะมีฮัน2ตัวนะครับต้อง ข้อระวังอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า มันจะมีปุ่มให้เลือกด้วยนะครับว่าเราจะต้องวาดรูปเราจะวาดรูปหน้าของใครนะ เข้ามาแล้วก็ เดี๋ยวโอเค ก็การสตันนะครับประมาณ5วิเนาะก็ แต่ระยะเนี่ยมันก็ไกลพอสมควรอยู่นะก็สำหรับผมเนาะ แต่สตันมันสตันนะไวนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะโกงเกินเนาะก็ นับได้ข้อดีข้อเสียไปเนาะ อันนี้มันจะขึ้นมา ข้างล่างนะจะเห็นไหมครับที่แบบเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย มันจะขึ้นมาแค่อันเดียวนะเพราะผมยังไม่ได้มองหน้าแมรี่นะถ้าเราไปมองหน้าแมรี่มันจะมี2อันแล้วเราสามารถกดเลือกได้นะว่าเราจะวาดรูปคนไหนเนาะ โอเค แต่เรามาฮิวลูก้าก่อนเนาะ ก็ ตัวนี้เหลือ5เครื่องนะครับ อ้าวโอเค ผมยังไม่วาดแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะยังไงต่อนะครับ คือถ้าเราวาดของ <laughs> ต่อหน้าต่อตาล่วงตอนแรกจะยิงปืนนะมัวแต่ สภาพอากาศอย่าเพิ่งมาอะไรตอนนี้ บอกให้ โอ้โหโดนอีกแล้ว เขาเพิ่งนั่งรอบ2นะไม่เป็นไรเนาะได้อยู่ได้อยู่ โอเคก็ทริคเล่นหลักๆนะเห็นผมแบบ มีคนชอบใช้เยอะนะครับคือเอาไปวางไว้ตรง น่ะวางไว้ตรงเนี้ย โอเค บางครั้งมันก็ไม่โดนนะเนี่ยมัน ไอ้บทจะมองมันก็ไม่มองเลย เอาไปมองแล้วโอเค นี่ก็ลูก้าน่าฉีกได้ไกลอยู่เนาะ เหลือ3เครื่องนะครับกับ7คนเนาะ เดี๋ยวตัดใยไปหนึ่ง เฮ้ยถอนใยสิตัดใยเหรอเรียกมันแบบ โอ้โหมันก็ยังตามลูก้าแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะก็มีนักจิตคนหนึ่ง น้องจิตมา ร่วมด้วยนะครับก็เดี๋ยวเอาน้ำหอมไว้ก่อน ก็ตัวละครนี้ <laughs> เป็นตัวละครแรกในเกมนะครับที่ผมนั้นสุ่มได้โดยไม่ต้องซื้อจิ๊กซอว์เนาะก็ ตอนได้นี่โคตรดีใจนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแรกเลยนะ ก็อาจจะเล่นดังบ่อยมากนะครับ เพราะเป็นตัวแรกเนาะที่ได้เนาะครับก็ต้องขิงกันหน่อยแหละเนาะ เชื่อครับทุกคนเปิดได้ก็ต้องขิงกันบ้างแหละเนาะ ไม่มีใครเปิดได้แล้วไม่ขิงหรอก ยกเว้นแต่จะเปิดของที่ตัวเองไม่ชอบแค่นั้นเองนะครับแต่นี่ skin ทองใช่นะตัวใหม่ด้วยประเด็น 2เครื่องแล้วมีใครไปช่วยกล่องหน้าหรือเปล่า เดี๋ยวถอยมาก่อน ตอนนี้ผมยังไม่ได้เจอแมรี่เลยเนาะก็อยู่แต่ฝั่งของแมงมุมเนี่ย โอเคน่าจะ teleport ไปช่วยแมรี่นะครับ สวัสดี ฮิวก่อนไหม เหลือ2เครื่องนะครับตายไปแล้ว1คนเนาะก็ไม่รู้ว่ากองหน้าจะล่วงหรือยังนะจะตายหรือยัง จะบินหรือยังครับเรียกให้มันแบบสุภาพหน่อยเนาะ <laughs> ยังไม่บินนะครับน่าจะมีคนมาช่วยได้อยู่ ตอนนี้ผมติดติ่งของแมงมุมอยู่นะครับฮิวไม่ได้ไม่มีหมอเนาะ แล้วใครมาวางรูปตรงนี้เปลืองนะ น่าจะช่วยไม่ทันนะครับแล้วก็ปิงด้วยนะครับปิง แบบปิงเลยนะครับ เดี๋ยว มันต้อง ปิด Wi-Fi เลยใช้เน็ตดีกว่านะครับ โอเค <laughs> เราอยู่ดีขึ้นมาบนนี้เฉย โอเค ค่อยรื่นหน่อย ไหนมีอะไรอัปเดตบ้าง ตายแล้ว2 น่าจะ3นะครับคนนี้น่าจะตายแล้วนะเพราะว่านั่งมา2รอบแล้วนะรอบที่3ก็น่าจะล่วงนะครับก็เหลือ2เครื่องกับอีก5คนเนาะ ฉันไปก่อน <laughs> รู้ชะตากรรมตัวเอง เอาละครับเหมือนผมต้องจุกนะครับ มา ก็เราสามารถเวลาเรากดวาดรูปเราสามารถกดเลิกวาดรูปได้เนาะเพราะว่า นะครับกดอีกรอบนะโอเค แมงมุมเขาซื้อของอยู่นะเดี๋ยวผมขอวาดรูปให้เสร็จก่อนนะ โอเค โอเค ไม่รู้ว่ามีคนปั่นอยู่ป่ะนะ เพราะแมงมุมยังไม่ได้เจอใครนะครับยังไม่ได้ไล่ใครเพราะฉะนั้นน่าจะมีคนปั่นอยู่ประมาณ 2-3 คนแหละนะ เมื่อกี้เขาน่าเจอเห็นผมแต่เขาไม่เอาผมอะไปขึ้นบ้านเข้าบ้าน2ชั้นไปแล้ว ตัวนี้ทั้ง5คนนะครับยังไม่มีใครนั่งเก้าอี้เนาะ ก็แล้วก็เลือดก็ลดกระปิบกระปิบหนึ่งนะครับ ไปกินน้ำหอมปั่นได้ประมาณ60กว่าใช่ไหมเหมือนเขาส่งมาอันนี้ โอ้โห โอ้อันนี้ผมทำอะไรไม่ได้นะวางรูปก็ไม่ได้นะเพราะว่ารูปที่ผมวาดเป็นของแมงมุมเนาะก็นั่นเนี่ยเป็นข้อเสียในการเล่น 8v2 นะเพราะว่า นั่นแหละนะครับ แต่ผมมีน้ำหอมอยู่อันนึงนะครับ โอเค นางขึ้นทันด้วยประเด็น ดูก่อนนางจะ น่าจะเป็น <laughs> สถานี4เลยนะ ใช่ไหม ดูก่อนนะครับ นางจะออกฝั่งไหน ออกฝั่งขวาแล้วออกฝั่งซ้าย เขาออกฝั่งซ้ายแล้วออกฝั่งขวานะครับ โอเค อ้าว โอเค คือผมวางรูปไม่ได้ มันรูปมันเป็นของแมงมุมนะ ถ้าเราวางเนี่ย แมรี่มันจะไม่มองนะ มันจะไม่เป็นอะไรกับแมรี่ เพราะว่ามันไม่ใช่รูปแมรี่อะ เนี่ย เอาวางให้ดูเลยเนี่ย เห็นไหม เรา teleport ไปแล้ว ตัดสินใจวางนะ เพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่ ผมจะได้ซื้อของให้มันเยอะๆหน่อย จะได้ถือ2อันเนาะ ก็ เอาปืนไปอันนึง แล้วก็ ผมเลือดผมอยู่ ไอ้น้ำหอมคงไม่เหมาะนะครับ ฮิวก่อนนะ ฮิวอ่ะ ซื้อมาฮิวก่อน นี่เหลือเครื่องนึงนะ ไม่รู้ใครปั่นอยู่ เดี๋ยว มาตอนไหนเนี่ย ตอนนี้ใครปั่นอยู่ครับ น่าจะมีคนหนึ่งหนึ่งคนจุ๊กสองอ่ะสองคนจุ๊กใช่ไหมนะ ผมก็หนึ่งคนนะ โอเค จุ๊บ โอเค ขอบคุณ <laughs> ขอบทจะเจอดีๆสักครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าบางครั้ง 8-2 เขาจะไม่สนเรื่องการจุดเครื่องนะครับ คือปั่นได้คือปั่นเลยเนาะ จะไม่สนคนล้มเนาะ อุ้ยเดี๋ยว มาตอนไหนเนี่ย โอเค มีคนคบแฉลงนะครับ ผมเพิ่งนั่งนะ ไม่รู้ใครจะมาช่วยหรือเปล่านะ เพราะว่ามีแค่3คนเนาะ มีคนหนึ่งโดนจับจ้องด้วยนะประเด็น โอเค เอาน้องหมาสวัสดี หลุมไม่รู้อยู่ไหนนะครับ ตอน <laughs> ผมเดินผมก็มองไม่เห็น ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน เนาะ ก็นั่นแหละ ก็โดนปึ้งไปแล้วเรียบร้อย มีคนโดนยิง มีคน เปิดประตูอยู่ฝั่งโน้นเนาะ โอเค เขาไปไล่แล้ว โอเค โดนยิงอีกรอบแล้ว โอเค มีคนไปช่วย เอา โดน เรียบร้อย น่าจะเขาน่าจะช่วยนะครับ ไปเรียบร้อยออกไปแล้ว โอเค ครับ ทิ้งกันแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวไปตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ไง บทเจอดีๆสักครั้งหนึ่งก็มา ขอแบบดีๆสัก 2-3 คน อยากชนะครับ รอแมทก่อนนะครับระหว่างรอแมทก็ขอไป โอเคมาแล้ว เดี๋ยวก็มา โหมดใหม่มาเดี๋ยวจะมาให้ดูกันนะครับก็น่าจะมาวันพฤหัสนี้นะครับแล้วมีคนได้ skin ทองเหมือนเราด้วย น่าจะมาแล้วนะครับเพราะว่ามัน <laughs> คือพฤหัสที่แล้วเนี่ยก็นึกว่ามันจะมาใช่ไหมนึกจะเข้าใช่ไหม ไม่มีไม่มา เป็น skin ของขาวดำแทนนะครับ เพราะนั้นผมคิดว่าพฤหัสนี้มันต้องมาบทใหม่เนี่ยอยากเล่นจะขาดแล้ว โอเคครับก็มี น้องจิตอยู่2คนเนาะ จะเบื่อกันไหมเนี่ย อาจจะลงคลิปเกี่ยวกับน้องจิตเยอะหน่อยนะจะเหมือนกับตอนที่ ขิงแมรี่ skin ครั้งแรกครับนั่นแหละประมาณนั้นเลยนะ คลิปจะออกมาเยอะหน่อยนะ <laughs> ตรงนี้อาจจะขิงนานเป็นพิเศษนะครับก็น่าจะรู้ว่าทำไมนะครับ เอาเกิดใกล้น้องหมอด้วย ไวโอลินกับ แมงมุมอีกแล้ว เหมือนเดิมทางนี้ด้วย ใช่ไหม เดี๋ยวไปงน โอเค ส่วนมากนะ8 vs 2เนี่ยถ้าใครเป็นฮันน่าจะมาด้วยกันแหละเนาะก็ส่วนมากเนาะก็ บางครั้งก็ไม่ใช่เนาะ คือถ้ามาด้วยกันมันมีข้อดีนะเพราะมันแบบว่านั่นแหละนะน่าจะรู้สามารถแบบว่าคุยกันอะไรได้อย่างเงี้ย เห็นบ่อยนะ8-2เนี่ยชอบลุมนะ จะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะ8-2เขาก็ไม่ได้แบบ มีกฎสักหน่อยว่าแบบต้องเล่นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ8-2มันเป็นโหมดแบบสนุกสนุกครับ8คนเนาะเยอะๆก็เลยแบบโหมดที่สนุกบันเทิงนะครับ เอา8คนมาอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยว อุ้ย ต้องโดน1แผลแล้วแหละโอเค เนี่ยมันจะมี2ปุ่มให้เลือกนะครับ โอเค ช่วยด้วย เดี๋ยวเขาน่าจะดีดใส่แน่เลย ตัวโน้ตเนี่ย ไม่ให้ใช้อะครับ เพื่อน มันมาแล้วเพื่อน หนีไป เราก็นึกว่าจะ <laughs> วิ่งมาบังให้อะไรวะโอเคเขาบังวิ่งมาบังอยู่นะ ต้องขอบคุณเขานะครับ ไม่ใช่ไปว่าเขา มาปิดไม้ให้หน่อย เพื่อน ระวัง เอาโดนด้วย เรามาแบบ คนปั่นตรงนี้ด้วยเราขอโทษเพื่อน เอาแล้วหนี หนีเลยเดี๋ยวเราขี่รถไฟหนีไปเลยเดี๋ยวคืออะไร โอ้โห เราขอโทษเพื่อนเราไม่รู้ว่าเธอปั่นอยู่ตรงนี้ นี่คือมาแบบประชดใช่ไหมเราแบบ มึงนั่งกูหนีเลยอะไรเงี้ย นั่นไปนู่นละ ไปสถานี2สถานี3ใช่ไหมโอเค หูน้องบอด น้องบอดมีน้ำหอมอะ บอดสายจุ๊บ โอ้โหแล้ว แมงมุมถึงกับ teleport มาเฝ้าแล้วไม่เฝ้าฝั่งโน้นมาเฝ้าทำไมเราล่ะฮะ จะมีใครมาช่วยเราไหม เดี๋ยวมันไม่มีใครมาช่วยเราเลยอ่ะ มาช่วยอ้ายเด้อ น้องนั่นมาอยู่ ต้องขอบคุณมากน้องยังไม่อยากตายเพื่อน นี่มาเลี้ยว ฮิวก่อนไหมฮิวเลย ฮิวได้ฮิวดีอย่าฮิวผมจะได้ไปซื้อน้ำหอมเนาะ จะได้โจ๊กได้แบบมั่นคงหน่อยนะเพราะว่า รูปภาพในโหมด 8 vs 2 เป็นอะไรที่มันไม่ค่อยอันนั้นสักเท่าไหร่นะมันมี2คนเนาะฮันเนี่ย มันยากนะครับ แล้วก็อาจจะเปลืองด้วย จะเปลืองเหมือน <laughs> ตาที่แล้วครับ วาดแมงมุมเอาไว้แต่เจอแมรี่ไล่นะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ อันนี้ของใครเอ่ยน่าจะเป็นของไวโอลีนเนาะ โอเค ยังเหลือ4เครื่องนะครับแล้วก็ยังเหลือ8คนยังไม่มีใครตายนะ ปืนไว้ที่หลังนะครับ ของมีคมไว้ที่หลังเดียว ดี เหมือนแกล้งเราอะ เอาแล้วไวโอลีนมา แล้วซื้อของหน้าด้านมากเธอ โอเค โอเคโดน ปิดก่อนนะครับเขาจะได้เดินอ้อมนะครับ โอเค เอาแพทมาลงมายืนมานั่งทำอย่างเงี้ย โดนโอเค กดน้ำหอม1วิ เนี่ยชอบ เห็นกันจริงเลยเล่นแบบเนี้ยเนี่ย แล้วก็ <laughs> แบบเนี้ย สไตล์การเล่นน้องจิตนะครับแบบนี้เลยนะวางไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ให้ฮันเดินมามันจะ ยังไงก็โดนนะครับ อามิตาพุทก่อน ตาม เออ โอ้ โอ้โห ไปงุ้นดีกว่า โอเค skill ปลดล็อกยังปลดล็อกแล้วโอเคต้องระวังแล้วนะครับ เดินมาเดินมาโอเคมาโอเค ไป สปินไม้ไป จุกบ้าน2ชั้นดีกว่านะครับ เอาเขาเทเลพอร์ตไปแล้วเหรอ ใครทิ้งเข็มไว้ขอบคุณ <laughs> มีใครทิ้งเข็มเอาไว้3เครื่องกับ7คนนะครับถ้าไม่นับคนที่กำลังอุ้มก็6คนนะครับ โดนยิง ใครโดนยิง เฮียวก่อนนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดนะขอน่าจะทันน่าจะทัน <laughs> ไม่ใช่น้ำหอมเนาะ น้ำหอม forward หรืออะไรเนี่ยตัวคือช่วยไม่ทันน้ำหอม มันไม่ทันหรอก โอเคแต่2เครื่องนะมีคนเพื่อนปั่นจากเครื่องตรงนู้นนะน่าจะมา1เครื่องโอเค67เอาไม่ใช่อันนั้นรักษา เอามาอีกแล้ว ผมจะไม่ได้ไปมองหน้าของ แมงมุมนะเพราะว่าเจอแต่ตัวเดียวเนี่ยมันก็ดีนะครับอย่างนี้โอ้มีเอาจ่อยปั่นเลยเหรอ น้องจิตโดนอีกคนหนึ่งแล้วว่าอยู่ห้องใต้ดินด้วยแต่ผมไปเตรียมช่วยดีกว่า เดี๋ยวนะ ปักนี้เสร็จก่อน โอเคปั่นไปนะ กลัวไม่ทันนะครับ ผมว่าเพื่อนน่าจะ1 2 3 4 5 <laughs> แล้วแม่งมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลยอยู่ฝั่งนี้กันหมดเลยแล้วแพทจะไปช่วยด้วยเหรอระวังถุยน้ำลายใส่มันจะไม่ดีมันจะสกปรกนะ ฉีดน้ำหอมไป1-1 ฉีดแบบงงๆนะโง่ๆ1รอบ แพทก็มาวะ ผมไม่รู้ว่าวาดไปแล้วเราเลือกแบบนี้มันได้ไหม มันต้องลองมันต้องลอง อ่ะ มันก็ไม่ติดอยู่ดีอ่ะ มันก็ไม่ติดอยู่ดีเนี่ยคือมันต้องเอาตั้งแต่ตอนที่เราวาดนะครับไม่งั้นมันจะไม่ติดเนาะ คืบหน้ากันทรัต อ๋อตอนนี้มีหลายคนให้เลือกนะครับ อันนี้ยินทำไมให้ นักแต่งศพบอกเตรียมเครื่องแล้ว แล้วใครไปช่วยตาบอดอ่ะ แล้วอยู่ฝั่งนี้กันหมดอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้หมด ตอนนี้อยู่ฝั่ง เดี๋ยวแล้วใครจะไปช่วยบอดล่ะครับน่าจะไม่ทันนะ I'm so sorry คุณไปคน โอเคตรงนี้มีเดี๋ยวผมใช้ อันนี้ไปก่อนนะ โอเค ผมจะซื้อแฉลง1แล้วก็ปืน1นะครับ เมื่อกี้ว่าน่าจะลงหลุมไม่ได้แล้วล่ะ ปืน1มีใครเห็นหลุมบ้างไหมครับ เหมือนมันจะ อย่างนี้ไหมเนี่ย ให้เดานะอยู่ตรงนี้ เซนส์ผมบอกมันอยู่ตรงนี้ครับ ใครเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่รู้อยู่ตรงนี้แน่นอน นี่เห็นไหม ฉลาดนะครับคนฉลาดคนเซนส์ดีก็งี้นี่ แต่ก่อนอื่นต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ชนะไม่ได้เอาเสมอไว้ก่อน โอเคเปิดแล้วมาครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนกันนะครับ อ้าวตายแล้ว เพื่อนทางลับตรงนี้ทุกคนไม่ต้องเปิดประตูแล้วเปิดมันเสียเวลาเปิดมาหาทางลับมาอยู่ตรงนี้มานี่ นกขึ้นหัวแล้วออกไปชิวๆชิวๆแฉลงไม่มีประโยชน์แล้วนะครับเปิดแล้วก็เดี๋ยวซื้อของไว้ เอานี่นะครับลับบี้นะครับ <laughs> เดี๋ยววิ่งมาหลุมนะเผื่อ เจอฮันมาเนาะ ความคืบหน้าการรักษาเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นกันเหรอ ทุกคนหลุมอยู่ตรงนี้ ทำไมไปอยู่นู้นกันหมดแล้วโดนตบกัน 2-3 อ่ะ อ๋อโอเคประตูเปิดแล้วเนาะฝั่งโน้น แล้วเพื่อนคนนี้เพิ่งนั่งครั้งแรกด้วยนะครับแล้วเราน่าจะโดนตบทั้งสองคนนะครับแบบหันไล่แบบอ่ะ แล้วคิดว่าผมจะไปช่วยได้ไหมครับก็ มีลูกบับบี้ <laughs> บับบี้ บับบี้ก็มา ลูกลับบี้กับปืนหนึ่งกระบอกนะครับกับฮัน2ตัวที่กำลังยืนตบอยู่ตรงนั้น กับ25วิ23วิ แล้วมันเห็นผมแล้วไงประเด็น ต้องวิ่งแล้ว โอเคมามุมว้าไปฝั่ง teleport ไปฝั่งนู้นนะครับ โอเค ปุ้ม โอ้โหพอดีเดะเลย เย้เอาชนะได้นะครับเดี๋ยวมันชนะปะวะเสมอเสมอสิเสมอ โอเค เย้ <laughs> เป็นความใจดีของเราเนี่ยเสมอนะครับก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็นั่นแหละนะครับก็เดี๋ยว มาเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับก็มาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับก็ แบบนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณ น้องคนนึงนะเขาทำ intro ให้ผมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับชอบมากเลยนะครับก็อาจจะเห็น intro นั้นไปยาวๆเลยนะครับก็ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ